หมายต้นจามจุรีใหญ่ หมายนี้มันมีตำนานครับ เล่าขานกันมานานนม คนมาหาบกันไปเยอะแยะแล้วครับ เอาลูกเอาลูก อยู่ไหม โอ้โห โอ้ เอาลูกนะสองคันเลยสองคันเลย นี่คันนี้ กดคันนี้กด แล้วก็บอกซื้อกระชังมาให้หน่อย
ฝากซื้อกระชังโอ้ลืมกระชัง
กระชังเต็มกระชังเต็มไปหนึ่งกระชังแล้ว คันแรกเอา คันเอากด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  อันนี้นี่ของแต้มครับนะ ตัวดีขึ้นมาหน่อยครับนะ สองคันเลย อากาศแบบนี้ปลายังกินอยู่นะครับ ถ้าแดดดีๆนี่ผมว่ามีหาบแน่นอนครับหมาย ครับโอ้นาก็บอก <laughs> สวัสดีนาก็ครับ นาก็บอกซื้อกระชังมาให้หน่อย
ฝากซื้อกระชังโอ้ลืมกระชัง
กระชังเต็มกระชังเต็มไปหนึ่งกระชังแล้ว
ขอบคุณครับผมครับ
ครับผมโอ้เละ
แล้วมันเละ
โอ้ หนักเลย
เละลื่นด้วยอย่างเงี้ยเลยลงไม่ไม่ผมเลยเลยไม่ลงผมเลยขยับไปลงนู่น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
กระชังนะก็
<laughs> ลื่นเลยนะนะเดินลงไปนะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับคลองหกบน
<laughs> ในวันที่ฝนตก
<laughs>
โอ้เละ
เละ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาครับพี่น้องนะนะ ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ พานานะมาออกหมายที่ แถวคลองหกบนนะครับก็ตรงหมายต้นจามจุรีนะครับ ก็พอดี ตามนากอบมานะครับก็นากอบมาลงก่อนแล้วช่วงเช้า ก็เลย โทรหานากอบก็เลยตามนากอบมาดูนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะ มีตัวหรือเปล่านะครับมารอบที่แล้ว ก็มีปลานิลไซแวนนะครับแต่ว่าก็ยังกินไม่จัดครับวันนี้ น้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ น่าจะเปิดมาที่จาก คลองวังน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวสวยให้นานะได้ชมหรือเปล่าหรือว่าจะจะแห้วหรือเปล่านะครับก็ หมายธรรมชาตินะครับ ก็แล้วก็ก็ลงไปตั้งแต่เช้าแล้วครับก็พอมีตัวนะครับ ก็จะเป็นปลานิลนะครับส่วนมาก ก็ เหยื่อวันนี้ ก็มากับ เหยื่อลงวินเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเหยื่อสำเร็จนะครับ ก็ผสมน้ำตกหน้าหมายได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็ เก้าโมงสี่สิบแล้วครับนะนะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย ชุดเล็กชุดลุยห้าคัน ก็จะใช้เป็นทั้ง ตะกร้อวิ่งตะกร้อตายนะครับ เพราะว่าชุดนี้มันมีตะกร้อวิ่งอยู่สองคันนะครับ ผมขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นตะกร้อตายอีกสามคัน แล้วก็จะเป็นตะกร้อจิ๋วนะครับ ก็เกี่ยวเม็ดโฟมเม็ดเล็กเบ็ดกินุ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็เดี๋ยวมาผสมเหยื่อตีกันเลย เดี๋ยวให้นะนะดูสภาพหมายนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะมากเลยครับ เละเลยครับ ฝนตก น้ำเต็มคลอง โน่นนะก็ตกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ น้ำค่อนข้างแดงเลยนะครับ
ช้อนเหรอ
อะ
แต่เมื่อกี้ช้อนป่ะ
เอา
ไอ้ช้อนว่ะ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไอ้ โอ้ได้ต้มแล้ว ตัวนี้หรือเปล่าที่ดึงเบ็ดลงน้ำเมื่อเช้านี่
โอ้ไปช้อนปลาให้นะก๊อฟมาครับ โอ้ไม่ได้ประกอบที่ตัก โอ้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ นะก๊อฟ เล่นปลาช่อนขึ้นมาครับ เมื่อกี้ก็ไปตักปลาให้นะก๊อฟนะครับ ก็ วันนี้เละเลยครับฝนตกมาสองสามวันต่อนะครับ เมื่อคืนก็ตก ตอนเช้าก็ตก ตอนแรกว่าจะไม่ออกมาแล้วนะครับ พอดีฝนมันเริ่มหยุดแล้ว ก็เลย ออกมาสักหน่อยวันหยุดนะครับ ไม่ได้ออกมาตกปลา น่าจะสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะนะ อ่ารบกวนฝากนะนะติดตามแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับ ไป ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ผสมเหยื่อตี เรียบร้อยครับ เกือบสิบโมงเลยครับ ได้ลงเบ็ดนะครับ น้ำไหลค่อนข้างแรงเลยครับนะนะก็ ลงไปเรียบร้อยครับห้าคัน เกือบสิบโมงเลยครับ มาลุ้นกันครับว่าหมายแรกจะโดนไหม แดดเริ่มออกแล้วครับ เริ่มร้อนแล้ว เมื่อเช้าฝนตก ตอนนี้แดดออกแล้ว แต่ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับ ไปไปลุ้นกันเลย นินแว้นครับนะนะเต็มเล็ก ไม่เหี่ยวแล้วครับกระชังได้ลงน้ำแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นตัวสวยกันต่อครับ เอาลูกเอาลูก อยู่ไหม ลอยมาแล้ว เอามันพันกันแบบนี้ละ เฮ้ย ตัวดีขึ้นมาหน่อยครับนะ ประมาณสามสี่นิ้วครับตัวยังไม่ค่อยใหญ่ครับ เออถือว่าตัวดีอยู่อันนี้ อู้เละ อยู่นะคันนี้ ตัวเล็กหรือเปล่า อู้กินเบามากเลย
ว่าน้ำแรงเลย
เออกินเบามากเลยครับเพื่อนๆ สามนิ้ว ไซส์แดดเดียวครับ กินแบบแทบจะไม่กระดิกเลยอะ เละครับแล้วนะ คนติด เท้าเต็มเลย ดูหน่อยสายหย่อนแล้ว ติดหรือเปล่า โอ้ว่าแล้ว มันติดตั้งแต่รอบนั้นแล้วครับตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้โห โดน อะไรวะ อืม ตะเพียนครับนะ ยังไม่เจอตัวใหญ่ครับ ยังไม่เจอแต้มสวยๆครับ ขันเล็กเอากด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  โอ้ยลอยมาเลย วันนี้นี่หนึ่งแต้มครับนะ ตัวนี้กินอย่างแรง ตัวกระปิดเดียว ตอนนี้สิบเอ็ดโมงลงไปชั่วโมงเดียวครับ ถือว่ามีตัวนะครับ เดี๋ยวลองลุ้นต่อเผื่อเจอไซส์สวยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ มีปลากระมังด้วย <laughs> กระมังยิงแต้มครับ กินเบามากเลยครับ แทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ คันแรกมีอาการอีกแล้วครับ เพิ่งตีไปนะคันนี้ นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย เหยื่อยังไม่ละลายเลยครับ นินแว้น แต้มนึง ขันเอาอุ้ยกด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  อุ้ย กินอยู่คันเดียว ลอยมาเลย นินแว้นครับเพื่อนๆโอ้โหกินอยู่คันเดียวเนี่ย คันอื่นไม่แตะเลย ได้เรื่องอยู่ครับ เหยียบเกี้ยงแล้ว เฮ้ยอะไรวะ นั่นเนี่ย ว่าแล้ว โอ้ หอยหอย หอยหอย โอ้ หอยกาบ โอ้นั่งเฝ้าเบ็ดเหยื่อไม่มีแล้ว
เฝ้าหอยเลย
<laughs> อันนี้มันมีอาการ นั่นว่าแล้ว ติดติดปุ๊บไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะ เออนิ่งกิ๊บ เนี่ยครับเก็บเบ็ด เพิ่มมาอีกแต้มตะกวาน เล็กด้วย โอ้สภาพอากาศวันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยครับ เหมือนแดดจะมา แต่ก็หายไปแล้วแดด ฝนจะมาอีกแล้ว ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง ผมว่า ถ้า ฝนแบบ ทิ้งห่างไปสักสองสามวันแดดออกดีผมว่าน่าจะกินจัดแน่เลย ต้องลองมาซ้ำอีกทีนะครับ ว่าอากาศแบบนี้ปลายังกินอยู่นะครับ ถ้าแดดดีๆนี่ผมว่ามีหาบแน่นอนครับหมายนี้ กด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  โอ้ตะเพียน กินอย่างแรง กดอย่างแรงกดซะหัวทิ่มเลย โอ้โหนะสองคันเลยเอ้ยคันนี้ กดคันนี้กด อยู่ไหม คันนี้อยู่ไหม <laughs> เว้นจัดเว้นจัด เว้นจัด <laughs> สองคันเลย อู้มา พอมาปุ๊บก็มาพร้อมกันเลยครับ แดดไม่ออกครับผมว่า ถ้าแดดออกนี่มีสิทธิ์แบบปลากินจัดเลยนะครับ ขนาดเนี้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบบรรยากาศไม่ได้เลยครับวันนี้แต่ก็มีตัวครับมีตัวกินเลยครับนะ ผมว่าแดดดีๆต้องมีมาซ้ำครับหมายนี้ ลากคันเลยครับ อะไรวะ อยู่ไหม โอ้ โหนึกว่าตัวใหญ่ โอ้โหลากคันเลยเมื่อกี้ อือหือก็ พอสวยอยู่ครับนะนะ กินเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ลากคันเลยเปิดกล้องไม่ทันครับ อุ้ยปลาอะไรวะ เอ้ย เกี่ยวมาสองขอถึงว่ามันหนักหน่อย เฮ้ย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 อะไรวะ เพียนครับ เอาลูกเอาลูกอยู่ไหม ตะเพียนแน่เลย ว่าแล้ว ตะเพียนครับ น้ำนาเริ่มมาครับ ถึงแล้วเป็นฟองแล้วครับ น้ำเปลี่ยนครับ อุ้ย อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ ลอยมาเลย พอสวยครับเพื่อนๆ ใส่ปลาเกลือครับ อยู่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  เฮ้ยอะไรวะ โอ้ หลุด หลุด โอ้ติดมาติดสวะหลุดโอ้ ตะเพียนตัวใหญ่นะเมื่อกี้อ่ะ อืม เมื่อกี้ตะเพียนตัวสวยอยู่ครับเพื่อนๆ ดึงขึ้นมาลากเข้าไปเข้าผากแล้วหลุดเฉยเลย จะได้เลย ยิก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  ดึงไปแล้ว อะไรวะ นี่ เนียนตัวสวยครับ เหมือนฝนจะลงเม็ดมาแล้วครับนะนะ เอาไงดีเนาะ ครับนะนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ช่วงตั้งแต่ช่วงบ่ายๆมาปลาเริ่ม ห่างนะครับแต่ก็มีตัวมากินบ้างแต่ก็ อ่ายังไม่เหมือนตอนเช้านะครับที่มาลงตอนแรกๆนะครับ มันน่าจะอาจอาจเป็นที่เขาสูบน้ำนาลงมาด้วยนะครับน้ำมันเปลี่ยน น้ำมันขึ้นฟองเลยครับ แล้วก็สภาพอากาศ เมื่อกี้ก็ฝนลงเม็ดมานิดนึงก็เลยว่า จะเก็บกลับแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยว หมายตรงนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้อีกทีแล้วกันนะครับหมายต้นก้ามปู คลองหกบนนะครับก็ปลาก็ ถือว่ามีตัวนะครับ ขนาดสภาพอากาศ แบบนี้นะฟ้าปิด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็ ยังมีตัวกินนะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับ แต่ตัวอาจจะยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับปลานิล ก็มีทั้งปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมผลงานนะครับ ก็ผมมาลงสิบโมงเนาะ สิบเอ็ด สิบสองบ่ายโมงก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับ จะได้ปลาช่วง ที่ช่วงเช้าครับก่อนเที่ยงซะมากกว่าครับ บ่ายๆมาก็เริ่มกินห่างตัวนะครับแต่นาก๊อฟก็ยังอยู่นะครับ นาก๊อฟก็มาแต่เช้านะครับก็ยังอยู่ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับของนาก๊อฟ เป็นไงครับนะก๊อฟ
บ่ายมานี่เริ่มอะไรเงียบๆครับโอ้โห
<laughs>
เดี๋ยว
ตอนตอนเช้ากินดีเนาะ
เออตอนเช้าทำทรงจะดีนะ
เออ
เออ
ถ้าตัวแบบตัวสวยหน่อยนี่โอ้โห
ใช่ใช่ ผมว่า
เต็มกระชังแล้วของนะก๊อฟถ้าตัวสวยอ่ะ
ผมว่าถ้าแดดๆเนี่ย ถ้าอากาศดีๆนะเดี๋ยวลองลองมาซ้ำดูใหม่ ก่อนนะนะท่านไหนจะมาก็เดี๋ยวลองเช็คสภาพอากาศดูก็ได้
อ่า
ว่า อากาศมันเป็นยังไงถ้าผมว่าแดดๆนะ ถ้าดูกับน้าแดงเมื่อเช้าเนี่ยมันเหมือนจะมีตัวนะ
เมื่อเช้า
ต่างมันต่างจากที่ ก่อนหน้าโน้นสักสองสามอาทิตย์ที่ผมมาเนี่ยมันไม่แตะเลยตอนเช้าอ่ะ
เนาะ ขนาดว่าแดดไม่ออกนะแต่ทำทรงเหมือนจะออกตอนประมาณสิบเอ็ดโมง
ใช่ เออเหมือนจะแดดเนี่ยนะเหมือนจะแดดแล้วก็จะครึ้มมาอีกแล้วเนี่ย
แล้ว แล้วก็ คือมาเหมือนฝนลงเม็ดมาหน่อยนึง
ใช่เมื่อกี้ผมลงเม็ดนะเมื่อกี้
เออ
เดี๋ยวผมผมน่ะลุ้นลุ้นต่อครับรอลุ้นต่อสักนู่นแหละบ่ายสามสี่โมงนั่นแหละเดี๋ยวน้าแดงก็คงจะกลับแล้ว
แต่ของนักกอล์ฟนี่ โอ้ถ้า ได้ตัวเยอะอยู่ครับหมายนี้
ใช่ครับผมผม ก็มาเอาพวกไซส์ปลาเค็มครับเพราะว่า
อ่า
ก็เอาไปทำปลาเค็ม ปลาเค็มแพ็ค
ก็ นั่นแหละ
ขาย ก็พอได้ถ้าถ้าไซส์ปลาเค็มนะถ้าน้านะคนไหนที่ไม่ติไซส์ปลาเค็มไซส์แดดเดียวนะ มาได้ครับถือว่ามีปลา
อ่า
มีตัวแต่ก็ต้อง ตะกัวใหญ่หน่อยสักหน่อยนึง
เพราะว่าน้ำมันเยอะเนาะ
น้ำเออน้ำไหลแรงครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะไหลแรงแบบนี้ตลอดหรือเปล่าทุกวันหรือเปล่าแต่นี้เพราะว่าน้ำดันขึ้นสูง
เออน้ำเยอะเลย
เต็มฝั่งเลยเนี่ยโอ้โห
น้ำค่อนข้างออกแดงๆด้วยนะครับ
ใช่น้ำแดง
เขาน่าจะเปิดไอ้ประตูน้ำตรง คลองวังน้อยเข้ามา
ใช่
แล้วก็ทั้งน้ำนาด้วยมันก็เลยยิ่งแดงน้ำเปลี่ยนไปเลยครับ
ต้องรอถ้าถ้าสถานการณ์อย่างนี้มีหรือว่ามีตัวต้องรอสัก
อ่า
ให้หมดฝนก่อน
ถ้าฝนซาสักสองสามวันเนาะแล้วก็แดดออกดีๆนี่ผมว่า
อืม ใช่ ใช่ น่าลุ้นน่าลุ้น
น่าจะกินกินน่าจะจัดเลยครับแต่ว่าไซส์ก็นั่นแหละครับปลาปลาคลองเนาะอาจจะ
อืม
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ปลาธรรมชาติครับมันเป็นเรื่องปกติตอนเนี้ยปลาธรรมชาติแทบจะทุกคลองอ่ะตอนเนี้ย
อ่า
มันก็ อย่างว่าแหละเรามาตกเราก็เลือกเลือกเอาคัดคัดเอา
แต่ไม่แน่นะอาจจะมีผิดคิวมาไซส์ใหญ่ๆก็มีนะก็ก็ได้
พี่คิวมาหลายตัวอยู่เมื่อกี้
เออผิดคิวมาปลาช่อนตัวนึงด้วยได้ได้ตากครับวันนี้ได้ใช้กระชังแล้วนะเอ้ยใช้ที่ตากแล้วนะวันนี้
เออ ที่ต่างแดงประเดิมเลยเมื่อเช้าโอ้
<laughs> ไม่ทันได้ประกอบเลย
เออ แล้วก็เมื่อเช้าก่อนที่น้าแดงจะมาก็คันล่วงน้ำไปแล้วคันหนึ่ง
อ่าของนะก็
ดีกู้ขึ้นมาได้เมื่อเช้าโอ้ยกดแบบ หัวทิ่มไปเลยอ่ะคว้าไม่ทันเมื่อเช้า
อาจจะมีปลาสวายเข้ามาในคลองหลง
ใช่ครับมีมีสวายขึ้นอยู่
หลงมาในคลองก็ได้ครับ
ใช่มีมีสวายขึ้น
ลองมาตีดู
ใช่
ก็ลองมาลุ้นกันดูครับหมายธรรมชาติเนาะ
ใช่ไหมธรรมชาติอย่าไปคิดอะไรมากครับถือว่ามันพักผ่อน
<laughs> ตกชิว
ไอเรามันมัน
เออชิวๆครับ
คนชอบตกปลา <laughs> ดูแลครับผมก็รอลุ้นมันอยู่น้าแดงก็ สงสัยจะกลับแล้ว
ครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับนะนะพอมีตัวมีแต้มให้นะนะได้ชมอยู่แต่ว่าก็ ไม่ค่อยไซส์ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ว่าได้แดดเดียว
อ่า ผลงานหมายคลองหกบนต้นก้ามปู นี่ เดี๋ยวมาดูข้างบนครับ
ครับ
โอเคอยู่นะ
รอดนะ
โอ้ย ตัวดีนะ ขึ้นขึ้นกระชังแล้วเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะครับ
ก็ดีนะ
อ่า ก็มีตัวสวยๆอยู่ก็มีนะครับ
ดีอยู่
ประมาณสี่ห้าสี่นิ้วห้านิ้ว มีอยู่ตัวสองตัวนะครับ นอกนั้นก็สามนิ้วบ้าง สี่นิ้วบ้างปะปนกันไปครับ หมายคลองธรรมชาติเนาะ
กินอะไรมากครับ
นี่เลยครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม เก็บของกลับบ้านครับผม ไป
Fishing man.